โอเคเอาแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox นะครับในหมวดของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับผมนะฮะโอเคนะสำหรับคลิปวันนี้การ review ตัวละครอีกครั้งหนึงทุกนะซึ่งตัวละครที่ผมเลือกมา review นั่นคือตัวคุณปู่นาเทโร่เอ้ยไม่ใช่เทโร่เด็กคุณปู่ยามาโตะด้วยทุกนะเรียกเป็นปู่นาเทโร่เฉยเลยนะผมนะโอเคมาคุณปู่ยามาโตะเนี่ยก็เป็นตัวละครฟรีจาก Star Pass Level หนึ่งร้อยทุกนะเป็นฝั่งฟรีด้วยนะเรียกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฟี้ยวมากเพราะคุณปู่เนี่ยเป็นตัว the แบกจาก rate เพลงนะทุกคนนะซึ่งแล้วก็คลิปเนี้ยยังไม่แน่ใจว่าจะได้ลงในช่วงไหนเหมือนกันแล้วก็อาจจะคลิปที่ลงไปเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณปู่อาจจะหายไปแล้วก็ได้ทุกคนนะซึ่งก็ใครที่รีบใครที่มีอยู่แล้วก็รีบทำไปเลยทุกคนนะโอเคมามาดู stat เริ่มต้นของคุณปู่กันต่อแล้วกันทุกคนนะโดยคุณปู่ยามาโตะเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ตีธาตุไฟนะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวละครที่มี special ability ด้วยนะปืนแบบท่าไม้ตายนะผมนะแล้วก็เป็นตัวละครที่ตีติดสถานะไฟด้วยนะว่า burn แรงมากๆนะคุณปู่คนนี้ด้วยนะเป็นเหมือนกับของอ่าตัวเรนโงคุนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแบบ burn แรงมากด้วยนะแล้วก็เป็นตัวละครที่ตีพื้นนะผมนะแล้วก็ราคาวางค่า cost หรือเงินอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะผมนะแต่ว่า damage ของปู่เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ทุกคนเรียกว่าแรงมากด้วยนะแต่ก็ speed attack เรียกว่าเร็วด้วยเหมือนกันด้วยนะตีแรงตีเร็วแต่ว่าระยะการโจมตีเรียกว่าห่วยเหมือนเดิมอยู่ที่ สี่สิบตัวเองเท่านั้นแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหานะถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวละครที่แบบว่าควบคุม unit แล้วตีใช่ไหมถือว่า สี่สิบ เมตรนี่ถือว่าปกติมากนะผมนะโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอาปู่เนี่ยไปไว้เป็น leader แบบตัวนี้ใช่ไหมก็จะเพิ่มอ่า attack boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเรียกว่าตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคนนะแล้วก็จะมีการอ่าบวกเงินพวกโบนัสอีกนะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเรียกว่าเป็นตัวละครที่อ่าบวกทั้ง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ทั้งเงินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเรียกว่าตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันทุกคนนะโอเคแล้วนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปตัวนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะโอเคเป็นสเกลเอฟเฟกต์ที่ของคุณปู่ยามาโตะนะผมบาย
Later.
มาโอเคนะตัดเข้ามาในเกมนะคุณปู่อยู่ที่อ่าราคา สองพัน นะผมนะโอเคมาเดี๋ยววางก่อนคุณปู่ตีประสงกรวยด้วยนะครับผมเรียกว่าเฟี้ยวนะผมนะแต่ก่อนอื่นนั้นผมขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลืมนะครับผม <laughs> โอเค high เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะปรับ damage ให้ได้สักประมาณสักสามแปดแสนแรงไปสักสามแสนเก้าแล้วกันนะผมนะโอเคมาดู skill คุณปู่หน่อยโอ้คุณปู่นี่ตั้งท่าแบบค่อนข้างดีนะเนี่ยบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตีเป็น สามหมื่นสามจุดหก เลยนะแม็กตีเป็นไฟกันด้วยเฟี้ยวไม่สามวิเรียกว่าเร็วมากใช่ไหมโอ้โหเรียกว่าสามแสนเก้านี่เลือดลงเป็นน้ำเลยทุกคนโหดโหดมากปูเออเจ๋งโอเคมาขั้นแรกก็น่าอยู่ที่อ่าราคา สี่หมื่น น่าจะเพิ่มแค่ damage ด้วยนะจาก สามหมื่นสามพันหกร้อย มันจะเพิ่มเป็น สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ไว้ทุกคนในราคา สี่หมื่น กดแบบไม่ต้องคิดมากนะผมนะแล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มอ่า damage นิดนึงเพิ่ม damage ไม่ใช่ damage เพิ่มเลือดนะสักล้านห้าไป <laughs> คราวนี้แบบเพิ่มแบบเยอะมากนะผมนะ อ่ะเล็กนิดนึงให้คุณปู่ได้ตีเร็วหน่อย โอเคเนี่ยตีเร็วเหมือนเดิมทุกคนนะมาต่อไปขั้นที่สองน่าจะอยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่นแปดพัน นะโดยที่จะเพิ่ม damage แบบก้าวกระโดดเลยเว้ยจาก สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมเป็น สองแสนเก้าหมื่น เว้ยแต่ว่าอ่า cooldown นะจากสามวิใช่ไหมจะเหลือแปดวิทุกคนนะก็จะตีนานขึ้นนะแต่ว่าระยะการโจมตีจะเป็นอะไรที่ไกลขึ้นนะทุกคนนะแล้วก็ skill effect นี่ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะผมนะอ่าในราคา สามแสนแปดหมื่น ไอ้สามแสนสองหมื่นแปดหมื่นนะกดป้าบแล้วก็ตีแอร์ด้วยทั้ง burn เดี๋ยวนะมันนี่มัน เอ โอ อี เลยนี่หว่าเอ้ยเจ๋ง เอ โอ อี อย่างนี้ผมชอบ โห burn อย่างนี้เฟี้ยวเลยเดี๋ยวนะตอนนี้เหมือนเลือดจะไม่พอนะจากล้านห้า เพิ่มเป็นสักหกล้านสองนะผมนะ โอเคคุณปู เอฟเฟกต์ไฟแบบโหใช้ได้ดูรุนแรงดีแล้วนะ นี่ขนาดเลือดหกล้านห้าเนี่ยมันยัง burn แป๊บเดียวตายเลยทุกคนโอ้โหสุดยอดนะผมนะโอเคมาต่อไปขั้นที่สามมันจะเพิ่มเลือดจากไอ้จะเพิ่มเลือดดิเพิ่ม damage นะจากสองล้านเก้าเป็นสี่ล้านห้าแสนแล้วนะแล้วก็บวกบังไค <laughs> ในราคาสิบห้าล้านหกแสนนะผมนะกดเรียบร้อย อัพแค่สามขั้นเองว่ะเออแต่แม่งโหดนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ฟึบตัวนี้ตีเป็น เอ โอ อี เหมือนเดิมนะโอ้โหปักดาบลงพื้นแล้วก็เผารอบตัวนะผมนะโอเคดูเหมือนปู่เนี่ยเขาจะมีเหมือนอ่า skill เหมือนกับไอตัวไกอุกามินั่งหกดาวหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะโอเคมาถ้ากดครั้งแรกเท่านะปาบครั้งแรก อันนี้เป็น East ใช่ไหม East คืออะไรไม่รู้อ่ะกดไป โอเคกดตัว E เป็น East <laughs> โอเคตอนนี้ปู่ตีแบบไหน เฮ้ยตีเป็นทรงกรวยนะ damage จะเพิ่มขึ้นด้วยนะสิบสามล้านสามแสนแล้วก็ระยะจะตีอยู่ที่ สามจุดห้า วิแล้วก็ระยะหนึ่งร้อยเมตร แต่ว่าจะไม่เป็นแบบ เอ อี แบบเหมือนทั่วไปนะแต่ก็จะตีพื้นนะผมนะ โอเคมาต่อไปจาก East ใช่ไหมจะเป็นอ่า West ต่อนะ โอเคมันจะเป็นทิศหรือเปล่าวะเหนือใต้ออกตกโว้ เอ อี ของแท้นี่เอ้ยไม่ใช่ เอ อี ดิอันนี้เป็นตีแบบทรงกรวยเหมือนเดิมนะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย จากสามล้านตะกี้ใช่ไหมเป็นห้าล้านสี่อ่ะเอ้ยไม่เด็กสิบสามล้านนี่ว่ะเออ แต่ว่านี่เหมือนจะเผาแรงขึ้นหรือเปล่านี่ไม่ชัวร์นะเออแต่มันแรงหมดแหละมาต่อไปเป็นอ่า South ต่อนะคุณนะเป็น South South นี่น่าจะใต้ป่ะ โอเคดูซิปูตีไง damage เป็นสิบเอ็ดล้านหกแสนแล้วก็ระยะการโจมตีสี่สิบห้าวิระยะเจ็ดสิบเมตรนะ ก็แต่ละอันนี้ก็จะไม่เพิ่มไม่เหมือนกันนะบางทีก็ตีแรงบางทีก็ตีเบาหน่อย บางทีระยะก็จะเร็วบางทีก็ระยะก็ระยะก็จะสั้นหรือไม่ก็ไกลนะแล้วก็วิการโจมตีเนี่ย cooldown ก็ บางทีก็เร็วบางทีก็ช้าเหมือนเดิมนะผมนะ โอเคคุณปูไอ้ร่างเซาเป็นไง ยังไม่ตีนะเหมือน cooldown อยู่นะผมนะ โอเค เอ่อ อืม ตอนนี้รอคุณปู่อย่างเดียวตอนนี้ สี่สิบห้าวินี่คุณปู่นี่ก็ช้าดีนะ <laughs> โชคดีแล้วเรียกมาแค่ตัวเดียวนั่นแหละ โอเค อ่า เดี๋ยวไม่ว่าผมต้องบังคับตีแล้วแหละ นะจะได้เร็วขึ้นนะฮะ โอเคตีเลยปู่ อ่าปู่ก็ยังไม่ตีเหมือนเดิม <laughs> ช้าไปไหนครับคุณปู่ damage โอเคเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน โอเค ค่อนข้างตึงเพราะว่าช้านะปู่นะ ดีนะที่เราวางไว้ด้านหน้าก่อนนะ กด auto click เลย <coughs> จะได้รู้ว่าปู่ตีแบบไหนนะคุณนะ แต่ผมชอบหน้าดาบของปู่เนี่ยแล้วก็ทรงของปู่ที่แม่งแบบดูแบบทรงพลังมากเลย โอเคการ์ตูนเรื่อง bleach ที่เอานำตรงนี้ผมรู้จักนะแต่ผมไม่เคยดูไม่สักตอนเดียวเลย เออ เรียกว่าเจ๋งดีถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดนี่ต้องขออภัยด้วยทุกคนนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะพอดีผมแบบไม่มีความรู้เลยทุกคนนะมาทำคลิปแบบสุดๆเลยนะผมนะ โอเค เมื่อปู่จะตีเนี่ยปู่ เอ๊ะเหมือนปู่จะตีแล้วเปล่าวะ ไม่ชัวร์นะแต่เอฟเฟกต์ผมไม่เห็นว่ะ โอเคมาต่อไปนะแล้วกันเราข้ามเลยดีกว่านะ โอเคมาต่อไปอ่ากดครั้งที่สี่แล้วเป็นฝั่ง North นะ โอเคฝั่ง North อ๋อ โอเคปู่ไม่ได้ตีไปปู่ summon ขอโทษครับปู่ <laughs> โอเคแต่ปู่จะ summon ทีละสี่สิบห้าวิเลยนะเรียกว่าโกงกว่าคูลเลอร์นิดนึงเอ้ยไม่ดิ ไม่ได้โกงกว่าคูลเลอร์เลยนี่หว่าแต่คูลเลอร์มันเจ็ดวิใช่ไหมแล้วก็ตัวมันจะอยู่ที่ยี่สิบสองล้านใช่ไหมตัวโคนนะโอเคแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับผมนะ โอเค ถือว่าขอโทษนะปู่นะ <laughs> โอเคมาตะกี้เราเลือกฝั่ง North ใช่ไหมมากดโจมตี เดี๋ยวให้มันตีเองดีกว่า ชุบโอ้โห เช็ดเข้ เป่าทีเดียวหายเลยระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรด้วยนะตีสิบห้าวิแล้วก็ damage อยู่ที่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนทุกคน เฮ้ยปู่แม่งเจ๋ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่เป่าอย่างนี้เลยเรียกว่าเฟี้ยวมากเลยผมนะโอเคมาที่นี่เดี๋ยวเรามาทำการ buff ให้ปู่ดีกว่าเนาะ คุณปู่เนเทโร่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนเทโร่ปู่ยามาโตะนะผม ตัวละครคนแก่ๆในอนิเมะนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าเป็นอนิเมะฝั่งแบบพวกตอ่าฝรั่งของฝรั่งเนี่ยตัวละครแบบแก่ๆนี่ก็แบบจะเชื่องช้าหน่อยนะแต่ไม่เหมือนกับอ่าจีนหรือแบบ อ่าญี่ปุ่นเลยอะ <laughs> ตัวละครยิ่งแก่แม่งยิ่งเก๋าเว้ยเก๋าประสบการณ์อะไรเงี้ยนะเหมือนมิฟ <laughs> ว่าไปนั่นโอเคป่ะตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ อ่าจากสิบเอ็ดล้านเก้าใช่ไหมแล้วก็ buff ไปมาเป็น damage สี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนเนี่ยระยะหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร แล้วก็อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นสิบเอ็ดล้านเก้าแสนอ๋ออันนี้มันก็เหมือนกันนะถ้ามันติด buff มันจะเปลี่ยนเป็นท่าอื่นไม่ได้ทุกคนนะแต่ที่นี่คือตัวของปู่ยามาโตะนี่เป็นตัวเล็กที่ว่าโหดมากๆทุกคนนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงนี้แล้วกันทุกคนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับผมใครที่ไม่มีไปหามาใช้ซะบ๊ายบาย